ก็ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าประเทศไทยเนี่ย มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างที่จะสูงเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 10-20 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากหรือว่า เราดูแล้วเนี่ยมันอาจจะยังแบบแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไป
มันเกิดการผลิตซ้ำของสื่อ ในแต่ละยุคต่อกันมาจนมันทำให้คนในสังคมไปตีกรอบเพศที่สามว่า ต้องตลกนะต้องแต่งกายที่มันเป็นสีสันแต่งกายแปลกตาหยาบคายหรือไปจัดให้เขาแค่ประกอบอาชีพนั้นๆ เพื่อความตลกในเนื้อเรื่อง
เรายังรู้สึกว่าไทยยังอยู่กับระบบการศึกษาแบบเดิมๆอยู่ ที่เราเน้นเรื่องเนื้อหามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เน้นเรื่องการปฏิบัติ หรือไม่ได้เน้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก ไม่ได้ส่งเสริมเด็ก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุดารัตน์ พานิชนอกนะคะ เป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ สาขาการสร้างสรรค์คอนเทนต์และนวัตกรรมสื่อดิจิทัล ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ ก็ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าประเทศไทยเนี่ย มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างที่จะสูงเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ในตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ความเหลื่อมล้ำเนี่ยจะเกิดจากเศรษฐกิจนะคะ จากนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะคะ ซึ่งในทางเนี่ยประเทศไทยถือว่ายังพัฒนาที่จะค่อนข้างช้าอยู่ค่ะในเรื่องความเหลื่อมล้ำโดยจากถ้ามองในรอบตัวของเรานะคะเนี่ยจะมีเด็กแถวบ้านเนี่ยบางคนอ่ะไม่ได้รับโอกาสในการทางศึกษาเลย เพราะว่าพ่อแม่เนี่ย ทำก่อสร้างแล้วก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาจะแบบว่าไม่ได้ไปเรียนหนังสือก็จะอยู่ทำงานกับพ่อแม่ตลอด ฉะนั้นเราเนี่ยกับการที่ได้เห็นกับตาของความเหลื่อมล้ำเราก็รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้โดยตรงค่ะ ก็อย่างที่เห็นว่า อย่างพ่อแม่เราเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานที่มั่นคง ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือว่าไม่ได้เป็นพนักงานบริษัท พ่อแม่ของเราเนี่ยจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ โดย โอกาสของเราเนี่ยหรือเงินของพวกเราจะขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจในช่วงนั้น อย่างเช่นว่าช่วงนั้นเนี่ยของขึ้นราคาแพงต้นทุนเราก็แพงขึ้น เราเอามาขายให้ลูกค้าในราคาเท่าเดิม แล้วก็จะมีการขาดทุนในเรื่องของวัตถุดิบ เราก็รู้สึกว่าเงินรายได้ที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยมันน้อยมากๆ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยต้องเสียโอกาสบางอย่าง เช่นเราก็ต้องหยุดเรียนพิเศษ การซื้ออุปกรณ์ของต่างๆมาเรียน อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ส่งผลกระทบที่ว่า เราก็ต้องเสียตังค์ในเรื่องที่ไม่จำเป็นมากขึ้นว่าบางโอกาสอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้เรียนพิเศษเหมือนเพื่อน แล้วก็จะแบบว่าก็รู้สึกแย่รู้สึกอะไรต่างๆ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำต่อมาก็คือในเรื่องของเงินอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็อาจจะไม่ได้กินของแพงๆเหมือนเพื่อนแล้วก็อาจจะกินราคาที่ถูกลงไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวกับเพื่อนๆเหมือนที่เพื่อนๆไปเที่ยวกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ความเหลื่อมล้ำในทางสังคม ต้องเกริ่นว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่ได้เป็นเด็กในเมืองแล้วเราก็โตที่มหาสารคามบ้านก็อยู่ตรงแถวนี้เองตรงแถวท่าขอนยางใช่ไหมคะก็วัยเด็กแถวท่าขอนยางเนี่ยเด็กเขาจะไม่ค่อยมีความเหลื่อมล้ำมากเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นเด็กที่เล่นด้วยกันแต่เราเป็นเด็กนอกเมืองใช่ไหมแล้วก็ไปเรียนตัวเมืองมหาสารคามแล้วก็จะมีเด็กที่แบบว่าพ่อแม่เขาเป็นข้าราชการเป็น พนักงานเป็นหมอเป็นพยาบาลแล้วก็จะรู้สึกว่า เพื่อนๆเนี่ยก็จะ มีเงินมีอะไรมากกว่าตอนนี้ด้วยเราที่เป็นเด็ก ไม่ได้ไปอยู่ในเมืองแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อน มีโอกาสมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเราอิจฉาเขาประมาณนี้ค่ะก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความเหลื่อมล้ำที่เห็นได้ชัดว่าเรากับคนอื่นไม่ได้มีโอกาสเท่ากัน อย่างแรกเนี่ยความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันเกิดจากนโยบายของรัฐบาลที่สร้างขึ้นอันดับแรกก็คือเรื่อง สวัสดิการต่างๆพื้นฐาน อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น เด็กทั่วไปเด็กต่างจังหวัดอาจจะไม่รับโอกาสที่ดีหรือว่าไม่รับรู้สิทธิของตนประมาณนี้ค่ะก็ ประมาณว่าเราเนี่ยก็ เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้สิ่งที่เราสามารถแก้ไขคือตัวรัฐบาลเองว่าจะให้โอกาสพวกเราตรงนี้มากแค่ไหนอย่างเด็กก็บางคนก็ไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษาฉะนั้นโอกาสในชีวิตเขาเนี่ยยิ่งน้อยลงกว่าเดิมทางเลือกในอนาคตก็น้อยกว่าเดิมประมาณนี้ค่ะ ฉะนั้นต้องควรเริ่มต้นที่รัฐบาลแล้วก็ค่อยๆกระจายความเจริญไปทีละจุดไม่ใช่แค่กระจุกอยู่ในแค่ในเมืองประมาณนี้ค่ะ ต้องขอบอกว่า ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยเนี่ยมันมีประมาณตั้งแต่ 10-20 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากหรือว่า เราดูแล้วเนี่ยมันอาจจะยังแบบแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไป เราคิดว่าในอนาคตแนวทางการแก้ไขอะถ้ารัฐบาลยังไม่แก้ไข ในตรงนโยบายตรงนี้พวกเราก็จะ เกิดความเหลื่อมล้ำไปเรื่อยๆคนรวยก็จะรวยคนจนก็จะจนไปเลยประเทศไทยจะไม่มีตรงกลางตรงกลางของพวกเราก็คือคนมีตังค์มากๆส่วนคนจนก็จนไปเลยไม่มีกระทั่งน้ำไม่มีกระทั่งไฟในการใช้ชีวิตอยู่ ไม่มีแม้กระทั่งบ้านที่จะอยู่เขาก็เลือกที่จะอยู่ตรงแถวถนนประมาณนี้ค่ะก็ ขอบอกเลยว่าอีก10 ปีข้างหน้าประเทศไทยก็จะยังมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของสังคมอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่ามันจะมากหรือน้อยแค่ไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชัยวัฒน์แอนทุมานะคะ อยู่ปี 4 สาขาภาษาเพื่อการสร้างสรรค์สื่อ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ถ้าพูดถึงความเหลื่อมล้ำมันมองได้หลายประเด็นมาก ความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษา ทางด้านการเข้าถึงสาธารณูปโภคต่างๆ ซึ่ง ถามว่าเปลี่ยนแปลงไปไหมก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากจากเดิม เช่นในทางด้านเพศใช่ไหมคะ ที่แต่ก่อนผู้หญิงในแต่ก่อนเนี่ยผู้หญิงอาจจะยังได้ความไม่เท่าเทียมเท่ากับผู้ชายทางด้านการศึกษาการทำงาน อาจจะเห็นได้จากค่านิยมของคน สมัยก่อนที่บอกว่าผู้หญิงควรที่จะ อยู่บ้านเลี้ยงลูก แล้วก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆ แต่ในปัจจุบันเราเห็นได้จากล่าสุดเลยที่นายกรัฐมนตรีได้เป็นผู้หญิงคนที่สอง มันก็ทำให้เห็นว่าสังคมไทยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความเท่าเทียมทางเพศ แต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะยัง ไม่ออกจากกรอบค่านิยมของสังคมอย่างเช่น ยังมีค่านิยมของคนดั้งเดิมอยู่ที่แบบว่าผู้หญิงควรจะอยู่บ้าน แล้วก็ยังมีบางบริษัทที่ยังไม่เปิดรับ ผู้หญิงดำรงตำแหน่งหรือให้เพศภาวะต่างๆ แต่งกายหรือเข้าไปในองค์กรอย่างนี้ค่ะ เห็นได้จากอย่างเช่นคุณหมอหรือคุณครูที่เพศที่สามบางคนก็อาจจะยังไม่ได้แต่งกายตามที่ตัวเองอยากจะนำเสนอความเป็นตัวตนออกมา หรือบางโรงเรียนก็ไม่เปิดรับคุณครูที่เป็นเพศที่สาม เพียงแค่ความกลัวที่อาจจะเกิดการลอกเลียนแบบของเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นตัวตนของเราก็ ต้องย้อนไปในแต่ก่อนสมัยก่อนก็คือทางด้านการศึกษา เด็กเด็ก เด็กในเมืองกับเด็กต่างพื้นที่การเข้าถึงการศึกษามันยังมีความไม่เท่าเทียมกันทางด้านหนังสือหนังหาคุณครูบางท่านที่อาจจะมีการโหลดเกินไปอาจจะสอน มากกว่าหนึ่งวิชา อาจจะดูแลเด็กมากกว่า30คนเป็น100คนต่อคุณครูหนึ่งท่านอะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนทางด้านทางเพศเกี่ยวกับการศึกษาคือเราเองก็ อาจถูกตีกรอบทางด้านการไว้ทรงผมการแต่งกายที่ทำให้เราไม่ได้เป็นตัวเอง ค่ะ ผลยังไงเหรอ อย่างแรกคือความมั่นใจเราต้องการที่จะนำเสนอตัวเองออกมา ถึงแม้มันจะเป็นแค่เรื่องทรงผมหรือการแต่งหน้า แต่ว่า เด็กคนนึงเขาก็ความมั่นใจอยากที่จะ represent ตัวเองออกมา ซึ่งคุณครูบางท่านก็อาจจะมองว่า เอ้ย มันอาจจะส่งผลต่อการเรียนไหม การไว้ทรงผมผมยาว การแต่งหน้า แต่ความจริง แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ มันไม่ได้ส่งผลอะไรมากขนาดนั้น มันอาจจะเป็นผลดีด้วยซ้ำที่เด็กเด็กคนนึงได้ไว้ทรงผม ได้แต่งหน้า ได้แต่งกายในความต้องการของตัวเอง ในตัวตนของตัวเอง มันอาจจะทำให้เด็กคนนั้นมีความมั่นใจ แล้วก็ทำให้ผลการเรียนเขาดีขึ้นมาก็ได้ค่ะ อันนี้เราขอตอบในฐานะที่เราทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง ตัวตลก เพศที่สามเหมือนกัน คือเราไปอ่านเจอเขาบอกว่าสื่อส่วนใหญ่อะค่ะ เป็นการนำเสนอเพศที่สามหรือเพศทางเลือก ในลักษณะที่ออกมาในเชิงตลกขบขัน อาจจะเป็นเพราะว่า มันเกิดการผลิตซ้ำของสื่อ ในแต่ละยุคต่อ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 กันมา จนมันทำให้คนในสังคมไปตีกรอบเพศที่สามว่า ต้องตลกนะ ต้องแต่งกายที่มันเป็นสีสันแต่งกายแปลกตาหยาบคาย หรือไปจัดให้เขาแค่ประกอบอาชีพนั้นๆ เพื่อความตลกในเนื้อเรื่องที่จะนำเสนอ แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ เพศที่สามหรือบุคคล LGBT อย่างเงี้ย เขาไม่ได้มีแค่ความตลก นอกกว่านั้นเขาไม่ได้แค่จะต้องเป็นแค่ช่างแต่งหน้าหรือว่าเป็นแค่ ตัวรองในเรื่องที่มาสร้างสีสันแต่เขาก็สามารถเป็นนางเอกหรือเป็นพระเอกในเรื่องได้ ก็คือคนคนหนึ่งเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ มีชีวิตมีความรู้สึกรักโลภโกรธหลงเหมือนกัน อีกอย่างคือสื่อส่วนใหญ่เขามักจะทำให้เพศที่สามเนี่ย อาภัพรัก ไม่สมหวังกับความรัก ใช่ค่ะก็มันเป็นการผลิตซ้ำของสื่อมาหลายๆยุคหลายสมัย ซึ่ง เรามองว่าสื่อ คือสิ่งสำคัญที่ทำให้คน รู้จัก ตัวตน ของคนคนนั้น ซึ่งในปัจจุบันนะคะเราขอแนะนำให้สื่อแบบว่า อาจจะลองปรับเปลี่ยนดีไหมเปลี่ยนให้เพศที่สามหรือ LGBT ที่เป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองหยิบเขายกเข้ามาเป็นตัวเอก แล้วก็ ไม่ต้องให้เขาเป็นตัวตลกก็ได้อาจทำให้เขามีชีวิตชีวาเหมือนมนุษย์ทั่วไป มันอาจจะส่งผลดีที่ คนในสังคมอาจจะมองเพศที่สามที่แบบเปลี่ยนไปค่ะ
ชื่อการ์ตูนหรือนิชมนทุมมาค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 สาขาการสร้างสรรค์คอนเทนต์และนวัตกรรมสื่อดิจิทัล คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ คิดว่าเปลี่ยนแปลงเฉพาะบางพื้นที่ค่ะแบบว่าความเจริญมันกระจุกอยู่แค่บางพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมีหลายพื้นที่ที่แบบว่า ความเหลื่อมล้ำมันยังมีมากอยู่ยังมีปัญหาเรื่องความยากจนมากอยู่หรือการขาดแคลนสวัสดิการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ค่ะ คิดว่าเป็นเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องของโอกาสมากกว่าค่ะคือ การที่เราขาดทุนทรัพย์มันทำให้เราขาดโอกาสในการจะแบบว่าเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ได้อยู่ในครอบครัวที่มีสถานะปานกลางหรือว่าแบบ มีฐานะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบไม่ได้ออกไปเรียนรู้สู่โลกภายนอกได้มากนัก เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยขณะที่เด็กบางคนอาจจะแบบว่าต้องสอบชิงทุนเพื่อจะได้แบบไปในสถานที่ต่างๆเพื่อไปค้นคว้าหาความรู้ต่างๆที่แบบว่าโรงเรียนให้เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวเราเองเราก็แบบ ก็ไปหาโอกาสมาเยอะพอควรแล้วคิดว่ามันเป็นความโชคดีที่เราแบบมีพ่อแม่หรือมีผู้ปกครองที่มีกำลังทรัพย์พอสนับสนุนให้เราแบบได้เดินทางไปในที่ต่างๆให้เราได้รู้ในหลายๆสิ่งที่ในรั้วมหาลัยไม่ได้สอนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคิดว่าคืออย่างที่บอกในตอนต้นค่ะคือแบบว่าเราไม่ได้มาจากครอบครัวที่ไม่ได้ขาดคุณทรัพย์ขนาดนั้นแต่ว่าเรามีคนรอบกายที่แบบว่า มีปัญหาเรื่องนี้เนาะอย่างแบบว่าคุณแม่เองเนี่ยท่านเป็นแบบว่าผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดเล็กแล้วเขาก็เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนขนาดเล็กก็คือ โรงเรียนขนาดเล็กไม่ได้รับทุนแบบ ขนาดเท่ากับโรงเรียนขนาดใหญ่ยังมีเด็กหลายๆคนที่เขาแบบไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราหรือเท่ากับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราได้มาเห็นจากการที่แบบว่ามีการแข่งขันในแบบวิชาชีพอย่างเช่นวิชาชีพครูเนาะที่แบบต้องสอบชิงเพื่อจะได้เป็นครูกันอะแล้วมันแบบเยอะมากๆทั้งที่จริงๆแล้วมันมีหลายโรงเรียนขาด บุคลากรด้านนี้เยอะมากแต่ทำไมบรรจุเราบรรจุน้อยเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยค่ะเราเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นที่แบบว่า โครงสร้างด้วยที่ทำให้ปัญหาตรงนี้มันยังเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะลดทอนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคนคนหนึ่งไปโดยเฉพาะกับเด็กเล็กที่เขาแบบบางคนมีความฝันที่แบบใหญ่มากแต่ว่า มันก็ถูกลดทอนไปด้วยแบบอุปสรรคหลายๆอย่างอะไรแบบเนี้ยค่ะ ส่วนตัวมันค่อนข้างพูดยากค่ะว่ามันจะเปลี่ยนไปทิศทางไหนเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นกับทุกภาคส่วนอะคือถ้าเราไม่ร่วมมือกันทุกๆภาคส่วนอย่างเช่นภาครัฐบาลภาคเอกชนภาคประชาชนไม่ได้มีความร่วมมือกันหรือแม้กระทั่งตัว ของคนที่ได้รับปัญหาอะไรเงี้ยเขาไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงหรือแบบไม่คิดจะขวนขวายหาโอกาสใหม่ๆหรือยอมรับเชื่อฟังกันอะไรเงี้ย โอกาสเปลี่ยนแปลงมันน้อยมากแล้วต่อให้เปลี่ยนแปลงไปมันก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีกลับมาอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ